สวัสดีครับผมประมวลจนมานี่นะครับชุมชนเกาะโขบหมู่ซีนะครับพื้นที่ชุมชนเกาะโขบหมู่ซีของเรานี่ประชาชนต้นมาทำการประมงมีน้ำล้อมรอบบางโซนก็เป็นครึ่งทะเลปิดนะครับจะมีน้ำเสียในช่วงหน้าแล้งบางปีนะครับตรงนี้ก็มีใส่ส้มใส่ดักกุ้งเพราะว่าทรัพยากรกุ้งก้ามกรามมีมากตรงนี้ระบบนิเวศเอื้อมหน่วยบวกด้วยจากอบตพอกุ้งก้ามกรามประมงนะประมงนะครับมาโดยเห็นผลบ่ต้องควรซึ่งตอนนี้กุ้งเยอะมาผมก็ดักไส้ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าละพันเวลาได้คนในชุมชนเนี่ยช่วงนี้ก็บางคนก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณถึงหมื่นก็มีนะแตกต่างกับช่วงก่อน ประมาณปีนึงครับชาวบ้านก็เว้นด้วยทุกคนก็ด้วยครับไอโครงการมันเลยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ตอนนี้ก็สำเร็จก่อสร้างเขตพื้นที่อนุรักษ์เรียบร้อยแล้วนะ
ครับก็มีแนวคิดป้องกันเครื่องมือประมงผิดกฎหมายมีปักไว้ชัดเจนก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องกระทบกระทั่งตรงนี้มันก็จบไปครับแต่ในจุดนี้มันก็มี การประมงใส่หนังมันเป็นแนวอยู่แล้วเขาก็เลยเข้าใจไม่มีใครลุกล้ำกันมาดักงบไม่พอผมก็เดี๋ยวเดินหน้าหอบทัดยังไม่พอทำปลายรักแนวคิดช่วยคนเดียวไม่ได้มีหน่วยอะไรมาสนับสนุนเหลืองงบช่วยนึกกับชาวบ้านช่วยกันเดี๋ยวสำคัญนี่ที่จะให้กุ้งได้อยู่ได้ชุ่มแบบนี้คือว่าชาวบ้านเนี่ยต้องเห็นความสำคัญของกุ้งไข่แม่พันธุ์กุ้งในกำลังไข่เดือน10เดือน11มันจะเริ่มไข่มาถ้าเราจับแม่พันธุ์ตรงนี้ขึ้นหมดปีหน้ากุ้งมันจะบางแต่ถ้าช่วยกันครั้งให้ไข่มันสัก 10% 20% คนหนึ่งครั้งวันจ้ามเทศตัวเทียตัวแม่พันธุ์พวกนี้มันจะติด
พี่มีแนวคิดเป็นปืนในการปฏิบัติรูปแบบไหนลองชี้แนะ
ทั้งแบบกระชังส่วนตัวเมื่อที่ผมทำปีนี้ผมได้ครั้งไปเลยประมาณ600 700เมตรแต่ที่เลือกกับร้อยไปถ้าตีเป็นไข่มาเลยก็ประมาณ40 ล้านไม่ต่ำไม่แน่ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์พอ1%หรือ2%พอแต่ถ้าเราทำธนาคารกุ้งมันจะการเป็นไม่ได้กระจายตัวแค่อยู่ที่เดียวมันไม่เหมือนทำธนาคารส่วนตัวพอต่างคนต่างครั้งในพื้นที่ของตัวเองอ่ะไข่ลูกมันก็ได้กระจายไปทั่วในเรื่องการทำกระชังส่วนตัวของผมก็คือว่าผมจับกุ้งในตรงไหนถ้ากุ้งไข่อยู่ในติดไทยผมจะข้างกลับไปจนทว่าให้มันเกิดเซ็ตออกลูกซึ่งจะได้เอากลับมาขายครับบางคนก็เขาปล่อยมันปล่อยไม่ได้มันผมนี่ผมทำใจได้เลยว่าผมปล่อยไม่กุ้งไข่โรงเรียนผมทำได้มูลค่ามันตัว40 50 บาทผมก็ปล่อยได้ผมซื้อมันจะเกิดลูกเจอร้านมาให้ผมได้จับลาลุนต่อไปแต่ส่วนมากเกิน 95% เลยว่าเขาทำใจการปล่อยกุ้งตัวราคา40 บาทลงน้ำมันเขาทำไม่ได้หรอกตรงที่เขามีปัญหาเรื่องปากท้องเขาอ้างเยอะแยะมากมายอีกอย่างหนึ่งการน่ากินในพื้นที่นี่คนในชุมชนนี่เขาเติบโตมากับความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบทางทรัพยากรแต่ไม่เคยได้คิดในจุดที่ว่าจะหากินเชิงอนุรักษ์จับได้เท่าไรเอาหมดขนาดไหนเอาหมดฉะนั้นแล้วการจะปล่อยกุ้งไข่ลงแม่น้ำกลับคืนนี้เปอร์เซ็นต์นี้แทบจะเป็นไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็มีเริ่มลอยกันมากขึ้น แต่ว่าเมื่อว่าการครั้งกุ้งเคยเนี่ยทำแบบเชิงกระชังส่วนตัว10ตัว20ตัวหรือครั้งสัก3-4ตัวตัวเดียวว่าเคยอย่างดำๆเคยทองสมบูรณ์ตรงเนี้ยเพราะว่าตาการรถมันทุ่งกุ้งมันจะเติบเป็นลุนเป็นลุนเป็นลุนทัดไปเรื่อยส่งผลถึงปีหน้าเนี่ยปีต่อไปเนี่ยมันจะยังคงอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมน้ำเค็มไม่ข้าวนี่ก็มันยังได้ปีสองปีเลยเราสามารถทำเงินได้สูงสุดถึงปีละ300,000ต่อครัวเพราะว่าถ้าเราทำทะเลไออุดมสมบูรณ์เลยก็มีหลักเกณฑ์ในการจับเราเข้าใจวิธีการจับกุ้งลอยตัวถ้าเราจับตัวเล็กมันจะมีน้ำหนักประมาณ3กิโลกว่า แต่ค่ายก็ไม่เกินตก700 บาทแต่ถ้ากุ้งลอยตัวเนี่ยมันมีมูลค่าถึงตัว40 บาทตัวคูณมันเยอะมันสร้างมูลค่าให้สูงถ้าเรามีวินัยในการจับในการจิตสำนึกตรงนี้มันตรงนี้มันเพิ่มมูลค่าได้มากถ้ามาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชุมชนนะทุกวันนี้ในชุมชนเรานี่คนนุ่มสาวเนี่ยแต่งงานกันคู่นึงเนี่ยเดินทางชีวิตไม่ทุกว่าจะพาชีวิตกันไปยังไงพอลงทะเลปุ๊บมันได้ช่วงนึงอีกช่วงมันขาดตอนการบริหารเงินในครัวเรือนทำกันไม่ทุกเลยการจ้างเงินต่อเนื่องมันในเมืองเป็นเงินเดือนที่แน่นอนมันไม่ได้แต่มันสามารถสร้างมูลค่าเราในทะเลในวันละ 3,000 5,000มันหาได้ในเลเวลเรา นี่คือสิ่งที่ผมเห็น
เราทำเพื่อยังมีความหวังมาลึกๆแล้วว่าเราอยากจะให้การควบคุมการจับตรงจุดนี้ให้เหมือนกับต่างประเทศที่เขาทำได้
ถ้ารัฐเข้ามาตรวจสอบมาดูจริงๆนะช่วยควบคุมตรงนี้ได้ช่วยจับกุ้งในขนาดประมาณไหนกุ้งสายพันธุ์ไหนปลาสายพันธุ์ไหนควรจับในระยะไหนควรอนุรักษ์ไว้กฎหมายควบคุมได้
การครั้งนั้นถือว่าการจับมาแล้วนะแต่ถ้าเป็นไปได้คือหยุดการจับได้
ครับ ยุดการจับมันมีปัญหาเรื่องปากท่อกับอ่างล่ะเมื่อน้ำดีวันนี้กุ้งมันค่อยทะเลาะเลยลมทะเลพัดนี้มันมีออกซิเจนน้ำเดินผ่านมันกุ้งที่เกิดไข้มันไม่ตายมันก็พัฒนาทางสายพันธุ์ของมันนะการอยู่รอดมันก็เกิดไข้เรื่อยแต่การที่จะห้ามจับระยะเวลาตรงนั้นชาวบ้านมันคาดเบี้ยไปมาพี่น้องชุมชนทะเลสาบนะครับให้มองการไกลนะครับไม่ใช่ว่าเราจับวันนี้หมดวันนี้ครับเราสามารถสร้างรายได้กับตัวเองหรือคนในชุมชนเนี่ยได้ตลอดต่อเนื่องเหมือนคนทำงานมีเงินเดือนในเมืองนะครับในเรื่องว่าเราอากาศดีอยู่แค่ญาติพี่น้องมีทรัพยากรทางทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์เราสามารถหากินในเชิงอนุรักษ์จับสัตว์ทุกสายพันธุ์อย่างชาญฉลาดจับแบบมีจิตสำนึกให้มันได้สืบเนื่องให้มันได้มีออกลูกออกหลานใหม่เราได้จับตลอดไม่ใช่ว่าได้เดือนเดียว2 เดือนแล้วก็หายไป3-4 เดือนไม่ใช่นะครับมันกุ้งไข่นี่เราสามารถขังไว้ได้เลยไปช่วยกันนะครับอย่าคิดว่าของส่วนรวมเดี๋ยวเราไม่ทำทุกวันนี้ที่เลี้ยงเราได้เนี่ยโปรทะเลเนี่ยมันเป็นของส่วนรวมของสาธารณะเนี่ยที่เลี้ยงเราชีวิตของเราอยู่เนี่ยครัวนึงที่มีต้นยาง7 ลายเพราะว่าเลี้ยงคนเดียวนี่ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ไม่มีทางนาผมได้เลยเรือประมงลำเดียวเนี่ยถ้ามาต้นยาง7 ลายทำได้ไหมเดือน30,000ผมมาได้เดือน30,000ถ้าเทียบกันจริงๆนะผมแค่เรือลำเดียวถ้าเรารู้จักอนุรักษ์ให้มันน่ากินได้ตลอดเราเลี้ยงชีพได้อยู่ทุกสบายได้ว่ากันครับไปหากินเชิงอนุรักษ์ มาเล่านะกัดดีไม่ต้องไปไหนนี่คือเรื่องจริงถ้าทุกคนมองเห็นก็คือโอเคครับ มาคว้าไว้นี่ครับ